เทศบาลนครแม่สอดออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ COVID สิบเก้า ในมัสยิดเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีสั่งการให้นายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่างผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดจัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่มัสยิดมาดีนะบาแลคูเวตและมัสยิดนูนเขตเทศบาลนครแม่สอดพร้อมนำยาฆ่าเชื้อไวรัส COVID สิบเก้า ไปฉีดพ่นให้กับมัสยิดเพื่อเป็นการป้องกันและลดความเสี่ยงของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา COVID สิบเก้า โดยทางเทศบาลนครแม่สอดได้มีการจัดวางมาตรการป้องกันและลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ COVID สิบเก้า ในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดโดยให้ทางเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่มัสยิดแต่ละแห่งในเขตเทศบาลนครแม่สอดตามมาตรการการป้องกันและลดความเสี่ยงของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา COVID สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีการนำรถบรรทุกน้ำออกล้างทำความสะอาดพร้อมการนำยาฆ่าเชื้อไวรัส COVID สิบเก้า ไปฉีดพ่นให้กับมัสยิดสุเหร่าชาวมุสลิม อาทิ มัสยิดนูรุนอิสลาม มัสยิดมูฮาเยริน มัสยิดอารอฟะ มัสยิดอันซอร์ มัสยิดนูรุนอิสลามสอง มัสยิดดารุนอุลูม มัสยิดมาดีนะ บาแลคูเวต และมัสยิดนุนตามลำดับ เพื่อสร้างความปลอดภัย ปลอดโรค ปลอดเชื้อในศาสนสถาน ทั้งเป็นการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัส COVID สิบเก้า อีกด้วย